ก็สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องลุงหมงลงมือทำวันนี้ลุงหมงมีโอกาสจะพามาตกปลาที่บ่อตกปลาเป็นบ่อเหมานะครับ บ่อตกปลาย่าเล็ก ฟิชชิ่งนะ ก็ อยู่ชลบุรี น่าจะเป็น เกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์ วันนี้ก็ มาคนเดียว จะมาลอง test เหยื่อ test เหยื่อเดี๋ยววันนี้เป็นบ่อเหมาสองร้อยห้าสิบบาทต่อคันออกได้หมดปลาไม่ต้องชั่ง ท่านผู้ชม วันนี้เหยื่อลุงหมงก็ บ่มมาสองวัน บ่ม กล้วยดองน้ำผึ้งลูกยอ วันนี้จะมาเทสดูว่า เขาบอกว่ามันมันก็เคี่ยวเหมือนกันนะบ่อนี้ ต้องเจอถ้าเจอหลุมก็กินยาว แต่ถ้าไม่เจอตัว ก็ค่อนข้างที่จะเคี่ยวเหมือนกันบ่อนี้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ลุงหมง จะมีแต้มไหม ก็วิธีทำเหยื่อเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนะนะท่านผู้ชม จะมี ลำ อันนี้ก็ประมาณห้าขีด อันนี้ประมาณห้าขีดที่ลุงหมงใช้หนึ่งโลเหลือครึ่งนึง เหลือจากลุงหมง นี่ครึ่งโลนี่ครึ่งโล โลหนึ่ง แล้วก็กล้วยดอง กล้วยดองน้ำผึ้งลูกยอ นิดนึง ก็จะเป็นน้ำนิดนึงที่เหลือ เป็นกะทิ กะทิก็ห้า สองร้อยห้าสิบ ครับท่านผู้ชม ผสมเลย เป็นอันว่าเสร็จนะนะท่านผู้ชม ก็ใส่ถุง บ่มไว้สักสองคืน ครับผม นี่ เรียบร้อย ลำบ่ม กล้วยดอง น้ำผึ้งลูกยอ นี่ครับท่านผู้ชม เราจะบ่มไว้เดี๋ยวจะใส่ถุงชั้นหนึ่ง บ่มไว้สองคืนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ลุงหมงจะเพิ่มขนมปัง หมดนี่เลยนะครับ มันเหลือจากทริปที่แล้ว ประมาณครึ่งถุงไม่ถึงครึ่งถุง ครับ ผสมน้ำน้ำหมายก็ตกเลย ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ลุงหมงจะมีแต้มไหม ปลาเขาจะเคี่ยวไหม ครับผม ลงเบ็ดกันเลยครับเขาน่าจะให้ลงเจ็ดโมงหรือเปล่าหรือเพื่อน นานาเขาลงกันแล้ว อันนี้ก็เกือบเจ็ดโมง ครับ ลุ้นกันยาวๆ นี่ครับ สมน้ำตกได้เลย โอเคครับ ลงเบ็ดไปแล้วนะนะ วันนี้ลุงหมงเอามาลองคันหนึ่ง ลองดูว่าวันนี้จะมีหมานไหม ก็ตะขอเบ็ด ลุงหมงใช้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์สอง <coughs> ซินุ เขาให้ลงเบ็ดเจ็ดโมง ครับท่านผู้ชม ครับลุ้นยาวๆดูปลา ปลาขึ้น ตัวอื้อหือ แต่ว่าจะกินเหยื่อไหม เราต้องตี ตีลองดูว่าปลาเขาตีใกล้ ค่อยขยับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอตัวนะนะ บ่อก็ไม่ใหญ่มากนะ บรรยากาศบ่อ ก็ประมาณนี้ อันนี้ท้ายบ่อ นานาก็ทยอยเข้า ก็นาก็ มาพร้อมกัน สี่คันห้าคัน ลงเบ็ดกันแล้วอันนี้หน้าบ่ออยู่ตรงนู้น ลุ้นกันยาวๆ ครับท่านผู้ชม ไอ้หวายเปิดกล้องไม่ทัน แต้มแรก น่าจะหมานวันนี้นะ นะนะลุ้นยาวๆ ไม่ไหวเข้านะนะ สวายเข้า โอ้ มีแต่ มีแต่สวายนะ เมียน บ่เป็นอย่างดอกขอให้มันกิน ตีขยับไปอีกหน่อย เมื่อกี้สวายกวน ท่านผู้ชม เขาบอกว่ามีปลาบึก มีปลากระโห้ มียี่สกไทยมีปลากา กาดำมีปลารวมครับบ่อนี้บ่อใหญ่ มีทุกปลาแต่ว่าปลากระโห้เขาไม่ให้เอาออก แล้วก็ปลาบึก เกินกว่าสิบห้าโลไม่ให้เอาออก ยี่สกไทย ก็ไม่ให้ออกเพราะว่า ปลาหายาก ท่านผู้ชม ลุ้นกันยาวๆ เผื่อจะมียี่สก ฝนตกท่านผู้ชม เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดอากาศ ปลาก็เงียบๆ แต่ฝั่งโน้นนะกินดีกินดีมากเลย แล้วก็ต้นมะพร้าว ตรงนู้นน่ะนะเขา ปลานิลส่วนมากจะเป็นปลานิลกินดี ปลาใหญ่ ยังไม่โดน ลุ้นกันยาวๆ ฝนตกท่านผู้ชม ต้องมาอยู่ในรถ <laughs> งั้นนะเปียก โอ้ตกโยเหมือนกันนะ หยุดแล้วท่านผู้ชม ฝนตกแดดออก ฝนตกปลาก็หยุดกินท่านผู้ชมนะนะ มารอเดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆ ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครับ ยังไม่หยุดเลย เริ่มเบาแล้วนะนะ เปียกหมด ลุ้นกันต่อครับ นี่ครับไอ้หวายสี่ตัว วันนี้ โดนฝนด้วย ท่านผู้ชม ครับผมก็ต้องกลับแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องลุงหมงด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ